สวัสดีค่ะ ชื่อต้นอ้อนะคะ ต้นอ้อเป็นพยาบาลอยู่ที่ Accolade Life Center ค่ะ วันนี้ต้นอ้อจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Colon HydroTherapy นะคะ Colon HydroTherapy เองเนี่ยค่ะ มันคือการสวนล้างลำไส้นะคะ โดยที่เราจะใช้น้ำสะอาดค่ะ ที่ผ่านการกรองแล้ว เข้าไปทำการสวนล้างภายในลำไส้ใหญ่นะคะ ไปจนถึงลำไส้ส่วนต้นเลยนะคะ เข้าไปชะล้างทั้งสิ่งสกปรกนะคะ สารพิษต่างๆ ที่สะสมอยู่ตามผนังลำไส้ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการสวนล้างลำไส้นะคะ เราจะต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ โดยสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือเครื่องนี้ค่ะ เป็นเครื่องที่ใช้สำหรับในการสวนล้างลำไส้นะคะ ต่อไปนะคะ คือท่อนะคะที่ใช้ต่อจากเครื่องนะคะสำหรับสวนล้างลำไส้ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็น เค วาย Gel นะคะ สารหล่อลื่นที่ใช้สำหรับหล่อลื่นเพื่อป้องกันการเสียดสีและการบาดเจ็บตอนที่เราใส่ท่อเข้าไปตรงบริเวณทวารหนัก และนี่ค่ะจะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ในระหว่างทำการสวนล้างลำไส้ เราจะมีการนวดหน้าท้องค่ะ โดยจะใช้น้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนในการทำการสวนล้างลำไส้นะคะ ก่อนอื่นพยาบาลจะต้องขอประเมินสัญญาณชีพ โดยที่วัดความดันวัดออกซิเจนของลูกค้าก่อนนะคะ จากนั้นจะให้ลูกค้าเปลี่ยนชุดค่ะ เป็นชุดคลุมนะคะ แล้วเราจะมีผ้าเช็ดตัวให้สำหรับหลังการสวนล้างลำไส้ หลังจากที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะคะ เราจะมีการชั่งน้ำหนักก่อนทำการสวนล้างลำไส้ และมีการซักประวัติเกี่ยวกับโรคประจำตัวนะคะ และยาที่รับประทานนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เซ็นเอกสารและซักประวัติเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็จะมานอนบนเตียงนะคะ นอนหงายเพื่อให้พยาบาลตรวจหน้าท้องก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการใส่ท่อนะคะ เข้าไปทางบริเวณทวารหนัก โดยที่ท่อของเราค่ะ จะมีขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ เท่านี้เอง และเราจะมีสารหล่อลื่นนะคะ เพื่อป้องกันการเสียดสีและการบาดเจ็บค่ะ เราจะใช้เวลาในการสวนล้างลำไส้ สี่สิบห้า นาทีนะคะและระหว่างการทำการสวนล้างลำไส้ เราจะมีการนวดหน้าท้องนะคะ เพื่อกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้นะคะ และทำให้อุจจาระออกมาได้ดีขึ้นค่ะ ใครที่สามารถเข้ามาทำการสวนล้างลำไส้ได้บ้างนะคะ คนที่มีภาวะภูมิแพ้ทางผิวหนัง ผื่นสะเก็ดเงินต่างๆ คนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งไม่สดใสนะคะ รวมถึงคนที่มีภาวะท้องผูกหรือท้องเสียเฉียบพลันเป็นระยะเวลานานหรือว่าเป็นบ่อยๆนะคะ ส่วนข้อห้ามนะคะ ใครที่ไม่สามารถทำการสวนล้างลำไส้ได้บ้าง คนที่มีประวัติทางเลือดออกทางเดินอาหาร คนที่เป็นประจำเดือนนะคะ หรือคนที่ผ่าตัดลำไส้มาระยะเวลายังไม่ถึง หก เดือนค่ะ ตรงนี้เราอาจจะต้องของดการทำการสวนล้างลำไส้ไว้ก่อน เนื่องจากอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่ตามมา ซึ่งเกิดอันตรายต่อลูกค้าได้ค่ะ สุดท้ายนี้ลำไส้ที่สะอาดเป็นการบ่งบอกถึงการมีสุขภาพที่ดี อย่าลืมเข้ามาดูแลลำไส้ที่ Accolade Life Center ของเรานะคะ